สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันพฤหัสที่ สี่ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ สำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ไพ่ The Emperor นะคะ เข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ พร้อมลุยพร้อมสู้นะคะ The Emperor ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าชาววันอาทิตย์คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักเกียรติรักศักดิ์ศรีรักหน้าที่มีความรับผิดชอบนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ จะได้รับข่าวดีจากทางไกล หรือบางคนอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน มีดวงของการได้โยกย้ายการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง หรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้น บางคนนะคะ ก็เรียกว่าชีพจรลงเท้าเหมือนกันนะ เดินทางขึ้นเหนือลงใต้เดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะ หรืออาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานเซลล์นะคะนะ งานที่เกี่ยวข้องกับงานเดินทางก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หกถ้วยนะคะ วนเวียนอยู่กับสถานที่เก่าๆ สถานที่เดิมๆ เรื่องราวเก่าๆนะคะ หรือติดต่องานกับลูกค้าคนเก่าๆ หกถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าการได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือนะคะ จากบริวารจากคนรอบข้างนะคะ หรือผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูให้การผลักดันให้การสนับสนุน ลูกค้าคนเก่าๆนะคะ เรียกว่าจะแวะแวะเวียนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดการงานมั่นคงดีนะคะ การค้าการขายมียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อที่ดีเข้ามา การเงินนะคะ ก็เรียกว่าการเงินเนี่ยไม่ติดขัดนะ มีรายได้ที่ดีเข้ามาจากหลากหลายช่องทางนะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ ในเรื่องของการเงินด้วยค่ะ รวมถึงการเงินชาววันอาทิตย์ส่วนใหญ่จะหมดไปกับครอบครัวอาหารของกินนั่นเองนะคะ ใครที่อยากจะได้รถนะคะ ดูในเรื่องของเอกสารให้ดี อาจจะต้องมีคนกู้ร่วมซื้อร่วมนะคะ ความรักใครที่โกรธกันงอนกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอภัยให้กันคืนดีกัน หรือถ้าเป็นคนโสดมีดวงของการได้พบรักต่างวัยนะคะ ความรักครั้งเก่าๆมีโอกาสที่จะรีเทิร์นด้วยค่ะ สุขภาพนะคะ ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นโดยภาพรวมสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์ราชินีพระจันทร์นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ยชาววันอาทิตย์คุณเป็นคนที่เรียกว่า อารมณ์ค่อนข้างจะ เรียกว่าอารมณ์ค่อนข้างจะน้อยๆนะคะนะแต่ไพ่ใบนี้โดดเด่นในเรื่องของคำว่าความคิดการจินตนาการการใช้ไอเดียอารมณ์ความรู้สึกนะคะหรือจะเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นชาววันอาทิตย์วันนี้บางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับการเรียนรู้นะคะจากหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะหรือจะอาจจะเกี่ยวข้องนะคะนะกับในเรื่องของคำว่าเซนส์สัมผัสลางสังหรณ์ด้วยนะคะยังไงวันนี้ก็ลุกขึ้นมาแต่งเสริมเติมสวยให้กับตัวเองนะคะจะเป็นการเสริมโหงวเฮ้งให้กับตัวเองด้วยค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขสี่มีเลขหกมีเลขหกและเลขสองค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะชาววันจันทร์เก้าถ้วยอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์นะคะมีความสุขกับการกินการทานนะคะแต่ไพ่ใบนี้บางครั้งไม่ค่อยมีความสุขนะคะหรือว่าไม่ค่อยพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะคะมีแล้วอยากมีอีกได้แล้วก็อยากได้อีกนะคะ Magician นะคะไพ่ใบนี้มีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจาไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาได้เป็นอย่างดีหรือไพ่ Magician เนี่ยทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานพูดได้งานเซลล์ได้ค้าขายได้นะคะ หรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับนักพูดนักบรรยายเป็นหมอดูก็ได้นะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเซนส์ด้วยนะคะมีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำการเงินเนี่ยหาเก่งนะคะเรียกว่าหมดหมดหาได้นะคะ Devil นะคะมีโชคเข้ามาด้วยนะใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์ตัวเลขจากหมอดูนะคะ Devil เนี่ยเขาเรียกว่าใจใหญ่สายเปย์นะคะเรียกว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะหมดไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้หมดไม่ว่าเดี๋ยวหาใหม่ได้นั่นเองนะคะการงานนะคะก็ต้องรู้หลบรู้หลีกต้องรู้จักที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะวันนี้บางคนอาจจะเข้าไปพัวพันเกี่ยวพันกับคนที่เขามีอิทธิพลกลุ่มแก๊งกลุ่มมาเฟียก็ได้นะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับงานเทาๆธุรกิจสีเทาๆงานกลางคืนคนกลางคืนนะคะก็เรียกว่าการงานเนี่ยมั่นคงนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆเข้ามาก็ได้และไพ่ Devil เนี่ยบางคนปล่อยเงินกู้ได้นะคะเป็นเท้าแชร์ได้นะคะหรือบางคนเนี่ยนะคะ Devil นะ อาจจะเป็นในเรื่องของคำว่าเกี่ยวข้องกับงานกลางคืนนะคะผับบาร์ร้านคาราโอเกะก็ได้นะคะถ้าอาหารของกินนี่อาหารจานด่วนอาหารจานเดียวจะโดดเด่นนะคะอาหารที่รสชาติจัดๆนะคะหรือว่าถ้าเป็นพวกน้ำดื่มเครื่องดื่มก็โอเลี้ยงนะคะนะกาแฟดำโอเลี้ยงยกล้อนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็เหมือนที่บอกนะหาเก่งนะคะแต่ก็ใช้เก่งหมดหมดหาได้ค่ะโชคลาภมีนะคะส่วนความรักนะคะบางคู่นี่เรียกว่าข้าวใหม่ปลามันกันเลยทีเดียวนะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะขยันทำการบ้านด้วยนะคะก็เรียกว่าไม่ได้ส่งผลเสียนะถ้าใครที่ไม่ได้นอกใจแฟนอยู่นะคะส่วนคนโสดเนี่ยนะคะมักจะมีแต่คนที่เขามีคู่มีครอบครัวเข้ามาพัวพันเข้ามาเกี่ยวพันมีดวงของการได้พบรักในสถานที่อโคจรสถานที่กลางคืนแต่ก็ยังเป็นรักที่ไม่จีรังยั่งยืนนะคะเรียกว่ามาไวไปไวเค็มไวนั่นเองนะคะเหมือนไฟไหม้ฟางนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพชาววันจันทร์นะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับอาหารของกินนะ ท้องร่วงท้องเสียอาหารเป็นพิษนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่าอาการแห้งอาการมึนเมาคลื่นไส้อาเจียนได้ด้วยค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์ค่ะ ชาววันจันทร์เก้าไม้เท้านะคะนะเก้าไม้เท้าเนี่ยเพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนิดนึงนะ ใครที่ทำอะไรแบบเรื่อยๆเฉยๆอยู่นะคะ ช่วงนี้ แล้วก็อย่านะคะนะ อย่าเป็นคนที่คิดทุกอย่างกังวลทุกอย่างนะคะ จะเอาอะไรจะทำอะไรให้แน่นอนสักอย่างนะคะ ทำเป็นเรื่องๆไปจัดการเป็นอย่างๆไปนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขเก้ามีเลขหนึ่งมีเลขห้าและเลขเก้าค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคารไพ่เจ็ดดาบนะคะ ดาบเนี่ยนะคะ ดูเหมือนชาววันอังคารวันนี้จะทำอะไรที่ดูค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงนะคะ หรือบางคนอาจจะมีความลับบางสิ่งบางอย่างปกปิดอยู่ก็ได้ด้วยนะ เจ็ดดาบนี้ต้องรอบคอบต้องระมัดระวังนะคะ เพราะดาบหมายถึงปัญหาอุปสรรคที่อาจจะตามมานั่นเองค่ะ ห้าไม้เท้านะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคมีความไม่เข้าใจกัน มีในเรื่องของคำว่าการเกี่ยงงานกัน การโยนงานกันความคิดเห็นที่แตกต่างกัน หรือทำอะไรมันดูขัดแข้งขัดขากันไปหมดเลยทีเดียวนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็เหมือนกับว่าคุณต้องทำเองลุยเองนะคะ เรียกว่าด้วยตัวเองนั่นเอง ห้าไม้เท้าเป็นไพ่ของความเหนื่อยนะ ห้าไม้เท้าเจ็ดดาบเหนื่อยยุ่งวุ่นวายไปหมด ทำงานกันแบบหัวหกก้นขวิดกันเลยทีเดียวนะคะ บางคนวิ่งเต้นเดินเรื่องเอกสารนู่นนี่นั่นสิ่งต่างๆ ต้องรื้อต้องค้นต้องแก้ไขต้องเคลียร์ต้องจัดการนะคะไพ่เดทอึดอัดใจทุกข์ใจกังวลใจนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ บางคนนี่มีดวงของคำว่าสุ่มเสี่ยงที่จะตกงานว่างงานเกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินใจอะไรแบบผุนหันพลันแล่นหรือพละการนะคะ ใครที่ตกงานว่างงานอยู่อันนี้เรียกว่าอาจจะยังไม่ได้งานนะคะ ส่วนใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องใช้ความอดทนนิดนึงก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด อย่าพลั้งอย่าเผลออย่าเผลอเรอไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดการงานเข้างานมีปัญหาได้ค่ะ ส่วนการเงินนะคะชักหน้าไม่ค่อยจะถึงหลังนะคะ หามาไม่ค่อยจะพอจ่ายนะคะ เรียกว่าหนี้สินภาระรุมเร้าเข้ามานั่นเองนะคะ หนี้สินเก่าๆที่มันยังเคลียร์ไม่จบสะสางไม่เสร็จสิ้นนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเขาเรียกว่าลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันนะคะ เรียกว่ารักๆเลิกๆตัดกันไม่ขาด แต่อาจจะมีเหตุให้ต้องห่างกันนะคะ อาจจะมีในเรื่องของคำว่าความไม่เข้าใจกัน หรือว่าอยู่บ้านเดียวกันหันหลังให้กันไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะ แต่บางคนก็โสดไม่สนิทนะ โสดแบบมีคนคุยนะคะ เปิดเผยสถานะไม่ได้ สุขภาพนะคะนะ ใครที่มีโรคประจำตัวอยู่หันมาเอาใจใส่ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ คุณผู้หญิงจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่องคลอดมดลูกนะคะ หรือนะคะอาจจะมีเรื่องของการฟกช้ำดำเขียวเจ็บปวดตามเนื้อตามตัวใครที่ไปในสถานที่อโคจรนะคะ ก็เรียกว่าหรือว่าสถานที่กลุ่มฝูงชนคนเยอะๆ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ และพวกเจ็ดดาบเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการถูกฉกชิงวิ่งราวด้วยนะ อาจจะมีการเดินทางแบบปุ๊บปั๊บแบบกระทันหันเดินทางไปงานขาวดำก็ได้ด้วยค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันอังคารค่ะ ไพ่ Magician นะคะไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกว่าวันนี้นะจะพูดอะไรนะคะนะคิดให้ดีก่อนนะคะนะใช้สติปัญญาในการคิดในการตัดสินในการแก้ไขปัญหานะคะนะเรียกว่าต้องรู้หลบต้องรู้หลีกต้องรู้จักพูดด้วยนะคะแล้วก็ต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยนะคะนะแล้วปัญหายุ่งยากใจวันนี้มันก็จะผ่านไปได้นั่นเองค่ะเลขหน้าไพ่นะคะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากคนตาย ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขเจ็ดมีเลขห้ามีเลขสามและเลขหนึ่งค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างชาววันพุธอัศวินเหรียญนะคะนักลงทุนนักเสี่ยงโชคใจใหญ่กล้าได้กล้าเสียนะคะบางคนอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งมาลงทุนนะคะหรือว่าอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินมาจัดการภาระสิ่งต่างๆในช่วงนี้ทะเบียนรถจะให้โชคนะคะหกเหรียญนะคะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์หรือว่าจะได้รับการผลักดันการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจากหัวหน้างานนั่นเองค่ะจะทำอะไรช่วงนี้ต้องใจเย็นๆต้องรอบคอบต้องระมัดระวังนะคะนิ่งได้ต้องนิ่งเฉยได้ต้องเฉยรอได้รอก่อนนะคะเรียกว่าความสำเร็จรออยู่นะคะแต่ว่าก็อย่าหุนหันพลันแล่นจนเกินไปนะคะการงานมั่นคงดีได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะคอยสนับสนุนคอยผลักดันนะคะใครที่คิดจะลงทุนทำธุรกิจกิจการอะไรก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะเรียกว่าอย่าอย่าใจร้อนนะคะใจเย็นๆค่ะหรือถ้าในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะดูเหมือนจะตึงมือแต่ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคุณพ่อคุณแม่จากกัลยาณมิตรที่ดีส่วนความรักนะคะใครที่ดูเหมือนจะรักมันเหงาๆไปบ้างนะคะช่วงนี้จูงมือกันพากันไปทำบุญร่วมร่วมกันนะคะจะทำให้ความรักของคุณแฮปปี้มีความสุขมากขึ้นนะคะหรือพากันจูงมือกันนะคะไปทานข้าวร่วมกันก็ได้นะเรียกว่าเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะแต่อาจจะมีคนที่เขาแอบชอบแอบมองคุณอยู่แต่คุณอาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญนะคะสุขภาพอาจจะมีบ้างนะคะปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวค่ะแต่โดยภาพรวมเนี่ยเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันพุธค่ะ Wheel of Fortune นะคะไพ่ใบนี้นะคะโอกาสการเรียนรู้นะคะนะประสบการณ์ใหม่ๆสิ่งดีๆนะคะกำลังจะมีเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นนะคะ Wheel of Fortune เนี่ยกงล้อชีวิตกงล้อโชคชะตานะคะชีวิตคนเรานะคะมันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะไม่มีอะไรที่ย่ำอยู่กับที่นะคะหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลานะคะตัวเราเองก็เช่นกันต้องพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เรียนรู้และมองหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองด้วยค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขหกมีเลขหนึ่งและเลขศูนย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัสสามเหรียญนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของการพูดคุยการเจรจาข้อตกลงนะคะ เป็นเซลล์เป็นนายหน้านะคะ เป็นพ่อค้าคนกลางได้นะสามเหรียญเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของเงินปันผลงาน เงินค่าคอมมิชชั่นนะคะนะเงินจากส่วนแบ่งนะคะก็ได้ด้วยนะ หรือว่าบางคนจะเกี่ยวข้องกับการจำนองจำนำการไถ่ถอนนะคะ ซื้อขายกันเกิดขึ้นก็ได้ด้วยค่ะอัศวินถ้วยนะคะนะดูเหมือนทุกๆอย่างจะราบเรียบนะคะ ราบรื่นนะคะ ไปได้เรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้อัศวินถ้วยช้าๆแต่ก็มีความชัวร์นะคะคิงถ้วยนะคะนะเรียกว่าใจเย็นเลยทีเดียวนะคะ การงานมั่นคงดีนะคะ การค้าการขายยังมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอด หรือบางคนเนี่ยอาจจะกำลังรอคอยข่าวดีจากทางไกลนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินเรียกว่าไม่ติดขัดนะคะ ยังจัดการบริหารได้เป็นอย่างดีหรือใครการเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้มันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้าง บางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกัน ไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรืออยู่บ้านเดียวกัน แต่ก็ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกันนะคะ แต่โดยภาพรวมยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ ส่วนคนโสดดูเหมือนโสดแบบมีคนคุยๆนะคะ แต่สถานะไม่ชัดเจน สุขภาพถ้าตามหน้าไพ่เนี่ยเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ แต่ก็ระวังในเรื่องของคำว่าโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะ เห็นไหมไพ่ใบนี้อุดมสมบูรณ์เลยนะยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานนะคะ อาหารขนมนมเนยนี่เรียกว่ารายล้อมเต็มไปหมดเลยค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ ความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ เรียกว่าเป็นไพ่ที่ดีเลยทีเดียว วันนี้ดูเหมือนสถานการณ์สิ่งต่างๆค่อนข้างจะราบรื่นนะคะ เป็นใจให้กับชาววันพฤหัสค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขสาม มีเลขหก มีเลขห้า และเลขหนึ่งค่ะ หรือตัวเลขจากทะเบียนรถจากเอกสารนะคะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์นะคะ สิบเหรียญนะคะ ทรัพย์สินนะคะ การเงินนะคะ หรือว่ามรดกนั่นเอง สิบเหรียญใครกำลังอยากจะได้บ้าน อยากจะซื้อบ้านนะคะ อาจจะต้องมองในเรื่องของคำว่าการกู้ร่วม การซื้อร่วมด้วยนะคะ ต้องมีคนค้ำประกันนะคะ หรือไพ่สิบเหรียญเนี่ยนะคะ ชาววันศุกร์นะคะ มักจะมีผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาให้การอุปถัมภ์ เข้ามาให้การสนับสนุน เข้ามาให้การผลักดันก็ได้ด้วยค่ะสเตนนะคะ ต้องเข้มแข็ง ต้องแข็งแกร่ง ต้องลุย ต้องสู้นะคะ วันนี้คุณอาจจะเจอเจอกับคนที่มีความอีโก้สูง ค่อนข้างจะดื้อรั้นเอาแต่ใจนะคะ ตัวคุณเองนะคะ ต้องรู้จักที่จะพูด ต้องรู้จักที่จะใช้สติปัญญาในการคิดในการแก้ไขปัญหา ต้องเอาน้ำเย็นเข้าสู้ด้วยนะคะ หรืออาจจะต้องมีในเรื่องของคำว่าพระเดชพระคุณเข้ามา จะใช้พละกำลังในการตัดสินในการแก้ไขปัญหาไม่ได้นะคะ เรียกว่าอาจจะไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นนั่นเองค่ะ มีบ้างความหงุดหงิดความไม่ได้ดังใจนะคะนะ แต่ก็ต้องเลือกที่จะนิ่งนะคะ ต้องเลือกที่จะเฉยนะคะ จะได้ไม่พลาดงานใหญ่นั่นเองนะคะ การงานวันนี้ก็เหนื่อยกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าการงานนี้ทำงานกันแบบผัวหกก้นขวิด ไม่ว่าจะเป็นงานในบ้านงานนอกบ้านนะคะ งานของตัวเองงานของบริวารนะคะ เรียกว่าอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือนะคะ งานของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ หรือวันนี้อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ โชคลาภก็มีด้วยเช่นกัน แต่ก็อย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะเฉียดไปเฉียดมานะคะ บ้านเลขที่จะให้โชคค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้นะคะ ใครที่ไม่เข้าใจกันดูเหมือนจะมีคนกลางเข้ามาไกล่เกลี่ยมาเคลียร์ปัญหาให้ค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ เรียกว่ายังครองความโสดอยู่นะคะ สเตนเนี่ยเขาเรียกว่า single mom คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะ โสดนานแต่งงานช้านะคะสุขภาพจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้มวนท้อง ท้องร่วง ท้องเสียโรคกระเพาะนะคะ บางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบขับถ่าย กินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยนะคะ เป็นริดสีดวงก็ได้ด้วยนะ รวมถึงคุณผู้หญิงจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่องคลอดมดลูกนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์ค่ะ ชาววันศุกร์ไพ่ The Empress นะคะ รายล้อมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารอาหารของกินขนมนมเนยกันเลยทีเดียวค่ะ The Empress เนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าคนใจดีมีน้ำใจนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างรวมถึงตัวคุณก็ด้วยเช่นกันนะคะ จะมีคนเข้ามาให้คำปรึกษาให้คำแนะนำที่ดีค่ะ วันนี้ดวงของชาววันศุกร์นะคะ ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขแปดมีเลขสี่และเลขสามค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะ ชาววันเสาร์ไพ่ The Sun นะคะ The Sun นี่อารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮานะคะ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ แล้ว The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตากับคนหมู่มาก The Lover การงานธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีช่องทางโอกาสสิ่งดีๆเข้ามา บางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชน เดินทางไปติดต่องานนะคะ เดินทางไปประสานงานนะคะ หรือว่าบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานพูด การค้าการขายงานเซลล์นะคะ ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ The Lover เนี่ยเป็นไพ่ที่ดี บางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับงาน พรีเวดดิ้ง ก็ได้นะนะคะ งานมงคลนะคะ อาจจะมีงานมงคลเข้ามา ไพ่ The World นะคะนะ จะเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ค้าขายบนโลกออนไลน์ ติดต่องานกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะ หรือไพ่ The World จะมีในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าภาษานะคะ ต่างชาติต่างประเทศ หรือว่าเรียนรู้ในเรื่องของการตลาด การยิงแอดนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้อาจจะมีในเรื่องของงานประชุมงานอบรมงานสัมมนานอกสถานที่ การงานราบรื่นเลยทีเดียวนะคะ มีงานใหม่เข้ามามีโปรเจกต์ใหม่ๆ โปรเจกต์ใหญ่ๆเกิดขึ้นค่ะ ส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะปัวปังกันเลยทีเดียววันนี้ การเงินค่อนข้างสะพัดนะคะ มีรายได้ที่ดีเข้ามาจากหลาย จากหลากหลายช่องทาง มีโชคต่างถิ่นต่างแดน มีโชคจากออนไลน์ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมก็เรียกว่าแฮปปี้ มีความสุข มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น คนโสดมีดวงของการได้พบคนถูกใจนะคะ มีดวงของการได้สละโสดค่ะ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาววันเสาร์ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตานะคะ แสบตาปวดตาแสงสู้ สายตาสู้แสงไม่ค่อยจะได้นะคะ แต่โดยภาพรวมก็เรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์ค่ะ ไพ่ The World อยู่นะคะ The World เนี่ยนะคะ ต้องสร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะคะนะ สร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะนะ ก้าวข้ามนะคะ อารมณ์ความรู้สึกที่มันแย่ๆไปนะคะ ไพ่ The World เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เรียกว่าจะได้รับข่าวดีจากทางไกลด้วยค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขเก้า มีเลขหก มีเลขหนึ่ง และเลขหนึ่งนะคะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง เจ็ด วัน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ